สวัสดีครับ ครูเต๋านะครับ วันนี้เราก็จะลองดูโจทย์กันข้อหนึ่งนะครับ ที่ให้หาค่าคำตอบโดยไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็คงไม่สามารถจะคิดเลขออกมาตรงๆได้นะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเราลองคิดออกมาเนี่ย เราก็จะพบว่าเลขมันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คงไม่ไหวแน่นอนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาดูวิธีการหาคำตอบนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไง ไปลองดูกันเลยครับ วิธีทำนะครับ เราก็จะให้ก้อนที่เราต้องการหานี้นะครับทั้งก้อนมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง หลังจากนั้นมาเราก็จะให้ x นะครับมีค่าเท่ากับ 500 เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า a ของเราเนี่ย เป็น square root นะครับ x คูณกับ x บวก 1 แล้วก็คูณ x บวก 2 แล้วก็คูณ x บวก 3 นะครับ แล้วก็บวก 1 ข้างหลังแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมานะครับเราก็จะจับคู่นะครับให้ x กับ x บวก 3 คูณกัน ส่วน x บวก 1 ก็จะคูณกับ x บวก 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าก้อนนี้นะครับก็จะออกมานะครับ x คูณ x บวก 3 ก็เป็น x กำลัง2บวก 3x นั่นเอง ส่วน x บวก 1 คูณ x บวก 2 ก็จะเป็น x กำลัง2นะครับบวกกับ 3x แล้วก็บวก 2 ทั้งหมดนี้บวก 1 ข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะ เติมนะครับก้อนแรกเนี่ย x กำลัง2บวก 3x นะครับบวก 1 แล้วก็ลบ 1 นะครับ ซึ่งค่าก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในขณะที่ ก้อนที่2นะครับก็จะเป็น x กำลัง2บวก 3x นะครับบวก 2 ก็แยกเป็นบวก 1 กับบวก 1 นะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นมาเรามาสังเกตดูนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็จะพบว่า ข้างหน้านะครับ x กำลัง2บวก 3x บวก 1 เนี่ยเหมือนกันแล้วนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น ลบ1กับบวก1นะครับสองวงเล็บนี้เนี่ยเราก็จะใช้สูตรผลต่างกำลัง2ในการทำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ออกมาก็คือมันจะเป็น square root ยาวๆนี้นะครับของ x กำลัง2บวก 3x บวก1นะครับทั้งหมดกำลัง2นะครับลบกับ 1 ยกกำลัง2นั่นเอง แล้วก็ยังมีบวก 1 ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นมาครับเราก็จะพบว่าทางก้อนนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ย ลบ1กำลัง2ก็คือลบ1นะครับกับบวก1ก็จะตัดกันหายไป ดังนั้นก้อนนี้ออกมาก็จะเหลือแค่ root นะครับของ x กำลัง2บวก 3x บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2อยู่ใน root นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะได้ว่ามันออกมาเป็น absolute นะครับหรือว่าค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง2บวก 3x บวก1นั่นเอง x เนี่ยมีค่าเท่ากับ 500 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะแทนค่า 500 ลงไปนะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเราก็พบว่า absolute เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ดังนั้นแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้เป็น 500 ยกกำลัง2บวก 3 คูณ 500 แล้วก็บวก 1 นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ 250,000 นะครับ บวกกับ 1,500 แล้วก็บวก 1 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบสุดท้ายนะครับของข้อนี้ก็คือ 251,501 นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดอะไรก็ได้ที่มีอยู่นะครับ ขอบคุณครับ